วันนี้จะพาไปตามเส้นทางธรรมชาติ เห็นสีเขียวๆตรงไหนเราแวะตรงนั้นเลยค่ะ ไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศดีมาก ถือว่าแวะไปเรื่อย แต่ไม่ได้พาแวะไปตามห้างสรรพสินค้าหรือตลาดนัดนะ จะไปตามสีเขียวๆ เห็นตรงไหนเขียวแวะตรงนั้น วันนี้มีโอกาสได้ขับรถผ่านนะคะ ก็เห็นรวงข้าว โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ ไม่ใช่ข้าวเรานะ ข้าวเขา ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ข้างทางเห็นไหมคะ ไม่ได้มีห้างสรรพสินค้าใดๆ มีแต่ป่าอ้อยป่ามัน แต่มันก็คือความสุขใจที่ได้ขับผ่าน ที่ได้เห็น ที่ได้สัมผัส มันเป็นเส้นทางของธรรมชาติที่ไม่ได้มีอะไรให้เราแบบวิว้าวมากเลย แต่เวลาเห็นทำไมมันอิ่มใจ ก็แปลกเนาะ เห็นภูเขาอยู่ข้างหน้า ป่าอ้อยอยู่ข้างๆ ป่ามันอยู่ข้างๆ แต่ทำให้เราว้าว ทำให้เราสุขใจ ดูถนนนะคะ ถนนเนี่ยไม่มีรถคันไหนมาแซงดิฉันเลยค่ะ ไม่มีรถคันไหนอยู่ด้านหน้า ไม่มีรถคันไหนมาบีบอยู่ข้างหลัง ไม่มีรถคันไหนอยู่ข้างๆ ทำให้เราแบบคือชีวิตสโลไลฟ์นะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ้ย ถึงจะไปเรื่อยๆ แต่เราก็มีจุดหมายนะ เห็นไหมคะ ภูเขาลูกนู้น นี่คือเส้นทางที่ดิฉันไม่ได้ผ่านมาประมาณเกือบ 20 ปี ก็เลยวันนี้มีโอกาสได้มา ก็เลยค่อยๆมาค่ะ นี่เห็นตรงนี้ไหม สะพาน คิดถึงอะไร ขับรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพานก็ชักกระตุกก็ชักกระตุก เอ้ย ฟินเวอร์ เนี่ยบรรยากาศเห็นไหมคะ ท้องทุ่ง ท้องนา อุ้ย มีมาแล้วหนึ่งคัน เห็นไหมผ่านแวบไปเมื่อกี้ นี่คือรถที่ผ่านดิฉันค่ะ ดิฉันดีใจมีรถผ่านเนอะ ดูสิคะ เราสัมผัสความเป็นธรรมชาติ ดูความงามไปด้วยกันนะคะ บางคนไม่เคยสัมผัสด้วยซ้ำไป บางคนนานมาแล้วที่สัมผัส ถนนเส้นนี้คือถนนที่แบบเขาเพิ่งจะสร้างมาใหม่ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว มันเป็นถนนที่เป็นดินแดง มีหลุม เวลาแบบรถที่จะพาไปที่โรงเรียนนะ ตอนสมัยมัธยม ฝุ่นนี้จะแบบวิ่งตาม แล้วพอไปถึงโรงเรียนนะ ผมก็จะเป็นสีแดงด้วยฝุ่น กระโปรงจีบรอบอะของกระโปรงนักเรียนอะคือลงจากรถปุ๊บเนี่ยคือต้องช่วยกันเอาผ้ามาปัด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 เพราะว่าฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็มาพักแวะกายแวะใจของเรานิดนึง ก็เป็นที่พึ่งทางใจหนูมาขอพร ขอให้หนู และครอบครัวญาติมิตรสหายทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้หลวงปู่คุ้มครอง ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันร้ายๆ มันหายไปจากชีวิตของหนูด้วยเถิด สาธุ